สวัสดีค่ะทุกท่านที่รักงานถักโครเชต์ค่ะ เรามาถักดอกไม้แบบนี้กันนะคะ เป็นการถักดอกไม้แบบต่อเนื่องค่ะ ไหมพรมและเข็มที่ใช้ในการถัก ท่านใช้ของท่านที่มีอยู่นะคะ แล้วปรับให้เข้ากับชิ้นงานที่ท่านต้องการถักค่ะ แถวที่หนึ่งทำโซ่ก่อนนะคะ ถักโซ่แปด นับโซ่ลงมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แทงหัวเข็มในโซ่ที่สี่ ให้ไหมสองเส้นอยู่บนเข็ม เกี่ยวไหมออกมาค่ะ ทำควักธรรมดาหนึ่งครั้ง ถัดไปถักโซ่สี่ แทงหัวเข็มในโซ่แรกค่ะ เลื่อนห่วงออกมา ทำพอสองคอค่ะ พันหัวเข็มสองครั้ง ลงในวงกลมนี้ค่ะ ได้สามหลักแล้วนะคะ ถัดไปทำพอสองคออีกหนึ่งครั้งค่ะ โซ่สี่ เลื่อนห่วงค่ะ แทงหัวเข็มในวงกลมค่ะ หนึ่งกลีบจะมีห้าหลักค่ะ ต่อไปกลีบที่สอง ถักโซ่ขึ้นไปสี่ ทำพอสองคอทั้งหมดสี่ครั้งค่ะ กลีบที่สองจะมีห้าหลักนะคะ เท่ากับกลีบที่หนึ่งค่ะ ถักต่อเนื่องขึ้นไปเลยค่ะ โซ่แปด นับโซ่ลงมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แทงหัวเข็มในโซ่ที่สี่ค่ะ ถักควักธรรมดาหนึ่งครั้ง ถัดไปค่ะ ถักโซ่สี่ ตรงนี้คือหลักพอสองคอค่ะ แทงหัวเข็มผ่านสองเส้นค่ะ ทำฟักธรรมดาหนึ่งครั้งค่ะ ถักกลีบนะคะ ค่ะ เอาสองกลีบนี้วางไว้ข้างล่างค่ะ หมุนงานมาด้านขวามือนะคะ ทำพอสองคอค่ะ ลงในวงกลมสองครั้ง ถักโซ่สี่ เลื่อนห่วงค่ะ ในหนึ่งกลีบจะมีห้าหลักนะคะ เหมือนที่เราเริ่มต้นค่ะ ถัดไปค่ะ ถักกลีบที่สอง ถักโซ่สี่ ทำพอสองคอค่ะ ทั้งหมดสี่ครั้งก็จะเป็นห้าหลักนะคะ ในหนึ่งกลีบ ถักกลีบของดอกที่สามนะคะ ถักโซ่ขึ้นไปแปดค่ะ ถักพอสองคอสองครั้ง ถักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจนได้ความยาวตามต้องการค่ะ กลีบที่สองของดอกสุดท้ายค่ะ ปิดกลีบด้วยโซ่สี่ แทงหัวเข็มในวงกลมนี้นะคะ เลื่อนห่วงค่ะ ค่ะ ต่อไปแถวที่สองเราจะถักอีกสองกลีบนะคะให้ครบสี่กลีบในหนึ่งดอก ค่ะทุกดอกนะคะ ถักโซ่ขึ้นไปสี่ค่ะ ทำคอสองคอทั้งหมดสามครั้งนะคะ ถักกลีบที่สี่ค่ะ โซ่สี่ ทำพอสองคอค่ะทั้งหมดสี่ครั้ง ถักอีกสองกลีบค่ะ ในดอกถัดไป ทำพอสองคอเลยนะคะ ในดอกที่หนึ่งเราจะถักแค่หนึ่งกลีบค่ะ ถัดไปถักโซ่แปด นับโซ่ลงมาสี่ค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่สี่ ถักควักธรรมดาค่ะต่อไปถักโซ่สี่ แทงหัวเข็มค่ะ ในหลักพอสองคอข้างล่างนะคะของแถวที่สอง เกี่ยวไหมออกมาค่ะ เลื่อนห่วงหนึ่งครั้ง ค่ะงานอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะต่อไปเป็นการถักกลีบค่ะ เอาไหมไว้ข้างบนหมุนงานไปข้างหลังนะคะ ทำพอสองคอทั้งหมดสามครั้ง ถักโซ่แปด นับโซ่ลงมาสี่ค่ะ ทำควักธรรมดานะคะ ถักโซ่สี่ แทงหัวเข็มค่ะ ในหลักพอสองคอข้างล่างนะคะ เลื่อนห่วงออกมาค่ะ หมุนงานค่ะ ค่ะให้หมุนงานมาด้านขวามือนะคะ ค่ะไหมที่จะถักอยู่ข้างบนค่ะ ถักพอสองคอค่ะอีกสองครั้ง จะถักแค่สี่หลักนะคะ ดึงไหมขึ้นเอาเข็มออกค่ะ จะเชื่อมต่อกับดอกข้างล่างค่ะคือดอกที่สองนะคะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่สี่ค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมจากกลีบข้างบนค่ะ เลื่อนห่วงออกมานะคะ ค่ะตรงนี้ถักปิดกลีบให้ครบห้าหลักค่ะ ถักโซ่สี่ เลื่อนห่วงค่ะ ถักโซ่สี่ ดึงไหมขึ้นเอาเข็มออกต่อไปก็จะเชื่อมต่อกับกลีบที่สองของดอกข้างล่างนะคะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่สี่ค่ะ เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงออกมา ตรงนี้มีหนึ่งหลักอยู่นะคะ ถักพอสองคอค่ะอีกสี่ครั้ง กลีบถัดไปค่ะ ถักโซ่แปด ถักเหมือนกันค่ะ ควักธรรมดาที่โซ่ที่สี่ก่อน ถักโซ่อีกสี่ แทงหัวเข็มค่ะบนหลักพอสองคอข้างล่างนะคะ ควักธรรมดาค่ะ หมุนงานมาค่ะ งานที่จะถักอยู่ด้านนี้นะคะ ถักพอสองคออีกสองหลักค่ะ กลีบที่ถักขึ้นไปจะมีสี่หลักอยู่นะคะ ดึงไหมขึ้นเอาเข็มออก มาเชื่อมต่อกับดอกที่สามค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่สี่ เกี่ยวไหมมาค่ะ ถักโซ่สี่ ปิดกลีบค่ะ เลื่อนห่วง ค่ะ กลีบถัดไปก็จะถักเหมือนตรงนี้นะคะ ถักพอสองคออีกสี่ครั้งค่ะ ที่เหลือด้านนี้ถักจนจบแถวนะคะ กลีบสุดท้ายแล้วนะคะ ปิดกลีบด้วยโซ่สี่ เลื่อนห่วงค่ะ ต่อไปแถวที่สี่จะถักเหมือนแถวที่สองนะคะ คือถักกลีบให้ครบทั้งหมดสี่กลีบในหนึ่งดอก เสร็จแล้วเชื่อมต่อค่ะ ค่ะ ถักมาจนจบแถวนะคะ ถักเสร็จแล้วนะคะ แถวที่ห้า แถวที่เจ็ด แถวที่เก้าขึ้นไปนะคะ จะถักเหมือนแถวที่สามค่ะ แถวที่สี่ แถวที่หกขึ้นไปนะคะ จะถักเหมือนแถวที่สองค่ะ ถักให้ได้ความยาวตามต้องการค่ะ ด้านนี้คือแนวนอนนะคะ ส่วนด้านนี้ที่ถักขึ้นไปคือแนวตั้งค่ะ จบที่แถวที่เป็นเลขคู่นะคะ ถักโซ่สี่ ปิดกลีบค่ะ ยังมีสองกลีบอยู่ค่ะ เราเติมกลีบขึ้นไปนะคะ ให้ครบสี่กลีบ แล้วโยงมานะคะ กลีบถัดไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนปิดกลีบนะคะ และจบแถว ดอกที่หนึ่งที่เราเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้แถวที่สองที่เราถักไว้สามกลีบ ถักให้ครบค่ะ จบแถวแล้วนะคะนำไปเป็นผ้าพันคอหรือผ้าคลุมไหล่ก็ได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ